มาแล้ว
โอ้มา
อุ้ย น้อยมาถึงได้ลุ้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ ได้ลุ้นไหมตอนนี้ไม้นี้ลุ้นหรือเปล่าของน้อยค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ไม่มันเหลือง
ฮะ
อยู่ ตะกี้ที่อยู่ ปลาสายไหมอะ ปลาทรายเหรอ
โห นานไม้แรกได้แล้วค่ะปลาทราย <laughs> ค่ะนั่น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 ตัวใหญ่ด้วยค่ะ ตัวแรกได้มาแล้วค่ะ
พี่ดีไม่ไม่ลงนะ
เนี่ยกำลังที่ลงค่ะ <laughs>
เก่งไง ผมเก่งไง
สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel ค่ะ วันนี้มาที่ แหลมสำนะคะ หมายเดิมที่เคยมาค่ะ วันนี้จะ จะต้องลุ้นปลาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าตัวแรกน้องเขาได้ไปแล้วนะคะ เป็นปลาทรายค่ะ
เงินไปไหน
ลงบ้าง รอลุ้นค่ะ อุ้ย อยู่ไหม นี่ ของน้องเขาน่าจะได้ลุ้นอีกแล้วนะคะนนค่ะ ว้าว ของน้อย มันจริงๆค่ะนั่นค่ะ ค่ะ
เหลือง
เออ มันเหลืองค่ะ มันเหลือง
โอ้ยโอ้ติดติดติด โอ้ไม่ ฮะ
ลุ้นค่ะ มาทางไหนอ่ะ
โอ้ยติดเลยไม่พี่ดี ไม่ใช่ว่าไม่ทุกใจใช่ไหม
ไม่มา
ไม่เว้ย
มาค่ะ
ห่างไป
เออ ข้างฟานค่ะ นี่นี่ ปู
กล้องเสียไหม
นี่ค่ะไม่แห้วแล้วค่ะนี่
มันจะพูดก่อนเลยว่ามั้ง มันจะปวดหัวว่า
โอ้
อยู่ไม่อยู่อยู่
อุ้ย
อยู่แล้วมั้ง
ได้ลุ้นอีกแล้วว่าคันเนี้ยค่ะ
มอง
โหกระมงค่ะกระมงตัวสวยค่ะ โอ้ กระมงตัวสวยเลยค่ะ โห มันจริงๆ <laughs> ค่ะ
น้อย เที่ยวเยอะไม่เป็นไรนะ
ปลาตนเหรอ ปลาตัวหลังน้ำ โอ้ย มาแล้ว
โอ้มา
โอ้ตัวใหญ่ด้วยมาเลยมาเลยมาเลย
มา โอ้ปูหมาตัวมันเลยเลย
นี่ค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ค่ะ ตัวใหญ่เลยค่ะนี่
แก๊บแก๊บ
เก็บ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 
ติดตามมา
นี่ค่ะเมื่อกี้ได้ปูม้าตัวใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะ เก๋ามาแล้ว เก๋าค่ะเก๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะได้ปลาเก๋าแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูพี่อันค่ะแกได้ปลาสองตัวแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูก่อน
อยู่ในทุ่งแล้ว
นี่นะคะ
อยู่ในทุ่ง เป็นทุ่ง เออ
โอ
ซ้ายซ้าย
้ นี่ค่ะ
นี่น้อยนี่
พี่อันได้ปลาอะไรบ้างอ่ะเนี่ย
นั่นคือเสียง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาจวดปลาตายปลาปูปู
อันเหรออันพี่เขาได้สามตัวแล้วนะคะนี่ปลาทรายค่ะนี่ปลาทรายตัวใหญ่เลยอ้วนเลยนี่นี่นี่ คูดคูดค่ะนี่ คูดคูดตัวสวยค่ะ นี่ ปลาจวดนี่ค่ะปลาจวดค่ะ
เดี๋ยวปลานั้น ใหม่นี่เดี๋ยวปลาเป็นนะเนี่ย ตกได้ปลานั้นประตู
อุ้ย น้อยมาถึงได้ลุ้นเลยค่ะนี่ นี่ค่ะ
กันแล้ว น้อยโดนแล้ว เราเกี่ยว โดนอยู่นะ อยู่ไหมล่ะอยู่ระวังมันมุดดินนะตรงนั้นเป็นหินนะน้อย มันจะน่าจะเป็นคู่คู่เลย
ห
แน่เลยพี่ว่ามันก่อนนะ
ู นั่นไง
มองไหม มองโอ้โหกระมอง
โอ้ ตัวสวยเลยอ่ะมาถึงได้เลยฮะ
สวยอะไรวะ มาถึงได้กระมองเลยระวังเหยียบกุ้งนะ
โอ้ย
นี่น้อยได้กระมองก็สวยครับ
เนี่ยค่ะกระมงตัวสวยค่ะ นี่ค่ะกระมงตัวสวยเลยค่ะ
ของเราอ่ะ เป็นอ่ะ
ค่ะตอนนี้หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกคัน คันไหนกินก่อน นี่ ปูค่ะปู ของน้อยได้อีกแล้วนะคะปลากระมงโหหมานจริงๆเลย นี่ค่ะ โห <laughs> ตัวสวยเลยนะ หมานจริงๆหมานจริงๆ นี่ค่ะน้องก็ไปหาหอยมานะคะ
มันกินดีนี่แต่ว่ามัน
หอยแครง เยอะแยะเลยค่ะนี่
มันกินมันตอดดีนี่แต่ว่ามันไม่ติด
เออ
หอยแครงนะ
มันเป็นปลาทราย
เยอะแยะเลยนะถุงใหญ่เลย โห นี่ค่ะ หอยค่ะหอยค่ะวันนี้ค่ะได้ทั้งปลาทั้งปูนะคะปลากระมงค่ะนั่นค่ะแล้วก็ ปลาเก๋าค่ะ คูดคูดค่ะนุ่นปลาทราย นี่นะคะ ปลากระมงตัวสวยๆเลยค่ะนี่ค่ะนี่ปลาเก๋าเก๋าดอกดำนะคะ อันนี้ ปลาจวดค่ะ คูดคูดค่ะนี่ปลาทรายอ้วนๆสอง
เอาเลยที่ ระวังมันคล้องที่
สองตัวนะคะแล้วก็ ข้างปานค่ะแล้วตัวนี้ค่ะนี่ ปูค่ะ
รถเลย
ปูม้าค่ะ นี่ค่ะ วันนี้ได้แกงแล้วนะคะ ทั้งปลาทั้งปูค่ะ ขอบคุณที่ติดตามช่องดูดี Channel นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ